ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าคนเรา สู้การให้ใจไม่ได้ รู้จักกันยาวนาน แต่ถ้าหากว่าไม่เคยให้ใจกัน ไม่เคยผูกพันกันลำบาก คุณแม่มานุทองเจริญ เป็นคนที่มีน้ำใจมากเลยนะ อยู่ที่ไหน ก็ตามแต่ ทำด้วยใจให้ใจ รักลูกรักหลาน รักญาติพี่น้องทุกคน พ่อแม่ ฝั่งสั่งไว้ หนู ดูแลน้องๆนะลูก เงินบางส่วนให้พี่บ้างนะ ดูแลน้องๆนะ กลายเป็นความรู้สึกต้องรับผิดชอบ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งท่านมีก็คือว่า ช่วยสังคม ไม่ว่าจะเป็นการสวดไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิต่างๆช่วยสังคมเสมอเสมอ ความมีน้ำใจเหล่านี้จะไปหาได้จากที่อื่นยาก นอกจากนี้แล้ว กับคนรู้จัก ใกล้ชิด ปฏิสันถานสุดยอด อยู่นู้น หัวซอย ท้ายซอยยังรู้เลย สามารถเลี่ยงได้ จากท้ายซอยหัวซอยอ้าวมาแล้วเหรอ เสียงดังมากเลยถามว่าเกิดจากอะไรเกิดจากความตื่นเต้นประทับใจปฏิสันถารธรรมดังกล่าว คนเราไม่ต้องมีอะไรอะ ทักทาย ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นสิ่งที่ดีที่สุดยิ้ม ทักทายแค่เดียวแค่นี้เดียว และความเป็นกันเองนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยรักทุกคน เวลามีงานแต่ละงานนู้นต้องไปขนน้ำจีนน้ำยาปู ไปขน เกี่ยวกับเรื่องขนมเทียน ขนมเทียนธรรมดาก็เพราะว่านะ นี่ขนมเทียนสุดยอดเลย แกงขี้เหล็กบ้าง ขนมเทียนแก้วบ้าง ขนมสดไส้บ้างใส่ไส้ สำคัญที่สุดก็คือขนมจีนน้ำยาปูหายากลำบาก แต่รู้ว่าใครชอบบ้าง คนนั้นชอบคนนี้ชอบคนนั้นชอบคนนี้ชอบ เอามาฝาก ปากก็บ่น ปากก็อึดอัดแต่ว่าใจไม่มีอะไรคนอย่างนี้หายาก กับลูกกับหลานอยู่ไกลขนาดไหนก็ต้องมา มาสอนหนังสือให้ พาไปเรียนหนังสือ ไปนั่ง ดูเหลนเรียนหนังสือเป็นความสุขของชีวิตอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่ประทับใจก็คือว่า สมัยที่หลานเล็กๆจะทำอะไรก็ต้องบอกหลาน ไอ้หนู เวลา อีแก่แล้วอ่ะเลี้ยงอีนะ ดูแลอีนะ ช่วยอีนะ การต่อมาการต่อมา สั่งความความรู้สึกสอนว่าไม่ควรจะพูดอย่างนั้นกับลูกหลานเป็นความห่วงใยและ อึดอัดใจ หนึ่งเกิดลูกหลานไม่ถูกใจต้องคอยดูแลอีกลำบาก เลยตัดสินใจบอกกับลูกกับหลานไม่ต้อง สิ่งที่บอกไปประมาณสักสี่สิบปีก่อนนะลูก ขอให้หนู อีเปลี่ยนใจแล้วไม่ต้องมาดูแลอีแล้ว อีวางแผนชีวิตของอีแล้ว เอาตัวรอดได้ ด้วยการวางแผนอย่างดียิ่งดังกล่าว ขอบุญกุศล ที่คุณแม่มานุทองเจริญ สุภาพสตรีที่ฉลาดในการวางแผนชีวิต เกี่ยวกับเรื่องตัวเองต้องไปรีบหาหมอรักษา ให้หาย เสียก่อน เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาเป็นตัวอย่างของการ รักษาสุขภาพตัวเองวันนี้เป็นเจ้าภาพ ตามโครงการอู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ขอให้คุณแม่จงจิตหรือมานุทองเจริญแข็งแรงสุขภาพร่างกายดีเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ที่ไหนใครก็รักใครก็ชื่นใครก็ชอบใครก็ชม ขอให้มีสมบัติจากไม่พร่องตักไม่พร่องตลอดชีวิตด้วยนะ